สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำไฟล์งาน สองจุดห้า ดี กันนะครับ ก็คืองานแกะสลักภาพนู่นต่ำนะครับ หลังจากที่ผมไปซื้อไฟล์มานะครับ นามสกุล stl นะครับ จาก Facebook นะครับ จากน้องมาร์คโตโน่นะครับที่จะเป็นภาพแกะสลัก สอง ดี นะครับ สองจุดห้า ดี นะครับ เป็นภาพหลวงพ่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ CAM ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าเครื่อง CNC เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยครับ ต่อกันนะครับเพื่อนๆสำหรับก็จะเป็นงานตัวนี้นะครับ เป็นรูปหลวงพ่อนะครับ การทำงานผมก็จะเป็นสองเครื่องนะครับ เครื่องโน้ตบุ๊กก็จะไว้ทำงานออกแบบ CAM นะครับ ส่วน พี ซี ก็จะไว้สำหรับงาน CNC โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าตัวนู้นจะเป็นลง Win เจ็ด Windows เจ็ด นะครับ สามสิบสอง บิตนะครับ ก็จะเป็นงานตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องมาได้ไฟล์มาแล้วก็ต้องมาทำการ CAM ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ เป็นโปรแกรม Aspire เก้าจุดห้า นี่นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับในการ CAM ไม่น่าจะเกิน ห้า นาที ก็ create new นะครับ ตัวนี้เขาจะถามว่าเรา job size เท่าไหร่นะครับ ก็คือขนาดชิ้นงานเราแผ่นไม้เรานะครับ กี่เซน ตอนนี้ผมก็ตีไปก่อน ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ปรับแก้ทีหลังได้นะครับ ตรงนี้ zero แล้วก็ให้อยู่มุมบนชิ้นงานนะครับ material surface นะครับ คือปลายดอกอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเริ่มนี้เลยก็ได้ เราแกะหน้าเดียวนะครับ single size นะครับ job size ก็ตั้งไป ยี่สิบเจ็ด เซนก่อนนะครับ หนาก็ ยี่สิบ แล้วก็ตัวนี้จุดเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกการแสดงผลนะครับ ก็ standard ไป อันนี้ก็เลือกไม้เฉยๆนะครับ ก็โอเคก็จะได้หน้านี้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราจะทำการ import ไฟล์ที่เราไปโหลดมานะครับ ก็มาที่ import อันนี้เวกเตอร์ก็เป็นแบบ ทู ดี bitmap ก็เป็นรูปภาพ import component สาม ดี model ก็คือเลือกตัวนี้ ถ้าเป็นไฟล์ เอส ที แอล นะครับ ก็เป็น สาม ดี ก็เดี๋ยวเลือก เอ่อ ดี ก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ไฟล์ เอส ที แอล นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมมองเฉยๆนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดโมเดลนะครับ ที่เขาเขียนมา ความลึกของโมเดล สิบหกจุดแปดเก้าแปด มิลนะครับ แล้วก็แกน x ความกว้างนะครับ แกน x สิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเก้าจุดเก้าสี่ ก็ สิบเก้า เซนเกือบ ยี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ความสูง สองแปดเก้า เกือบเกือบ สามสิบ เซนนะครับ ตรงนี้จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการตั้งค่าของแผ่นงานไม้เรานะครับ ให้มันครอบคลุมที่ตอนแรกที่ผมตั้งไป สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ต้องไปแก้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับให้โมเดลมันมาอยู่ตรงกลางชิ้นงาน อันนี้เป็นเปรียบเสมือนชิ้นงานไม้ที่เราตั้งไว้ตอนแรก ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ พอกดไป มันก็จะเข้ามาตรงกลางชิ้นงานนะครับ แล้วก็ให้ชิ้นงานตัวผิวเนี่ย ตอนนี้มันลอยอยู่นะครับ ลอยจากพื้นไม้อยู่ ถ้าเราเวลากัดมันจะไม่เห็นตัวสีสีใสๆนี่นะฮะเราก็ต้องทำการเลื่อนปึ๊บให้มันลง ให้ชิ้นงานเราลงกดลงไปในเนื้อไม้นะครับเนี่ยหรือจะมาปรับตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มุมมอง top view มุมมองด้าน x ด้าน y นะครับ มุมมอง ไอ โซ อย่างเงี้ยนะครับ โปรแกรมนี้ใช้ง่ายนะครับเพื่อนๆ ที่ผมใช้อยู่ก็จะมี Fusion สามหกศูนย์ แล้วก็ตัวนี้นะครับในการ CAM งานนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้ว เราก็กดโอเคไปนะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปชิ้นงาน แต่ทีนี้ไม้ตอนแรกเราตั้งไว้น้อยเกิน แล้วก็มาปรับทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาปรับที่ Drawing นะครับ Drawing ข้างล่างนี้นะครับ ตอนนี้มันไซส์ สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ยี่หนา ยี่สิบ แล้วก็มาปรับตรงนี้ Job size เมื่อกี้กว้างเท่าไหร่นะครับ กว้าง ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ผมก็เอาแค่ ยี่สิบสอง สูง เมื่อกี้ สามสิบ ผมก็ สามสองศูนย์ เอากว้างกว่า โมเดลเรานิดหน่อยนะครับ แล้วก็กด โอเค ไป ทีเนี้ย <coughs> ขนาดได้แล้ว แต่ว่า ชิ้นงานไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ใช่ไหมครับ เราก็ move มันก็ได้นะครับ move มาตรงนี้ครับ move ชิ้นงานนะครับ Align Object แล้วก็ให้มาอยู่ Center นะครับ เดี๋ยวไม่มา เนื่องจากเรายังไม่คลิก เดี๋ยวเราคลิกก่อน ยังไม่มา ไปคลิกตรงนี้ ก็อะไร อ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มาแล้ว อะไร อะไรข้างบนนี้นะครับ เพื่อนๆ เอาใหม่ <laughs> สมมติว่า ชิ้นงานไม่ตรง มาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่ตรง ปั๊บ เข้าไปกลางชิ้นงานแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้กลางแล้ว ผิดพลาดได้นะครับ เพื่อนๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ก่อนจะเก่งต้องพลาดกันก่อนนะครับ เพราะว่าชิ้นนี้ผมก็ชิ้นที่สี่แล้วนะครับ ที่ทำ เดี๋ยวจะทำใหม่นะครับ ก็ดอกที่ใช้จะเป็นดอก เอ่อ สองตัวนะครับที่ใช้ จะเป็นดอกสามมิล ดอกสามมิล สามจุดหนึ่งห้า มิลนะครับ แล้วก็ ดอก ball nose ดอก N มิล สามจุดหนึ่งห้า แล้วก็บอกดอก ball nose ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ กัดหยาบก่อนนะครับ แล้วค่อยกัดละเอียดนะครับ ก็ทีนี้เราได้ไฟล์มาแล้ว ปรับขนาดอะไรได้แล้ว เราก็จะทำการ ออก G code แล้วนะครับ ออก tool นะครับเขาเรียกออก tool ก็มาที่ tool path แล้วก็เซต ตั้งความหนาไม้ ยี่สิบ จุดเริ่มต้น Origin ของเรามุมซ้ายล่างนะครับ แล้วก็ Material อยู่ข้างบนนะครับ ทีนี้เราจะเผื่อหน้าชิ้นงานเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ให้หน้าชิ้นงานกดลงไปจากผิวเรานะครับ ทีนี้ผมจะกดลงสักหนึ่งมิลนะครับ น่าจะไม่งงกันเนาะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวโมเดลเรานะครับ ถึงนี้อันนี้ความหนาของชิ้นงานเราทั้งหมด ยี่สิบ กดลงมาหนึ่งมิล ก็จะเหลือพื้นที่ข้างล่างสัก สองมิลกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเวลาเรากัดแล้วมันจะยกที่ห้ามิลนะครับ ยกเคลื่อนที่ไปกัดเสร็จแล้วก็ยกขึ้นห้ามิลแล้วก็ไปจุดอื่นแล้วก็กดลงอีกนะครับ เรา set material set up เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้ามัน error มันจะโอเคไม่ได้นะครับ เซตลงไปหนึ่ง แล้วก็กดโอเค set material เสร็จแล้วเราจะมาเซตการกัดนะครับ มันจะมีให้เราเลือกอตัวแรกนี้จะเป็น two part ก็คือกัด สอง ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็น pocket ก็คือการขุดในความลึกต่างๆนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น drill การเจาะการ engrave นะครับ การแกะสลัก inlay ก็คือขุดลงไปแล้วก็เป็นตัวอักษรเป็นหลุมลงไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น V curve ก็เพื่อนๆหัดใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้ตัวกัดหยาบก่อนนะครับ อันดับแรกเรามาเลือกดอกกันก่อนนะครับมาแล้ว ดอกผม new ไปแล้วนะครับ ตอนแรกมันจะยังไม่มีเราก็ new ไปธรรมดา เราก็จะให้ตั้งค่าตามหน้านี้เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ diameter เท่าไหร่ สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า ก็คือหนึ่งหุนนะครับ Part depth เราจะให้มันกัดลึกลงไปครั้งเท่าไหร่ ดอกสามมิลก็ลงไปสัก สามถึงสี่ มิลแล้วแต่วัสดุนะครับ การ step over ก็คือเดินไปครั้งหนึ่ง เส้นที่สองให้กินเส้นแรกเท่าไหร่ ผมกินไปครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตั้งใหม่ดีกว่า เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะเจ็ดสิบห้า ความเร็ว spindle ผมตั้งที่ สองหมื่นสองพัน รอบนะครับ feed rate ผมตั้งที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ของหัว spindle เวลาเรากัดไม้ตั้งไว้ เราเลือกได้นะครับ อยู่ที่ความเหมาะสมนะครับ ที่วัสดุเราใช้ ถ้าตัดโฟมก็อาจจะเร็วขึ้น ตัดไม้เนื้อแข็งก็อาจจะช้าลง อยู่ที่ เครื่องเราด้วยนะครับ ถ้ามันเร็วไปมันอาจจะสั่น เราก็ต้องดู ทั้งความเร็ว spindle ทั้ง ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ plunge rate ก็คือการขึ้นลงนะครับ ก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็ว feed rate ก็แล้วกันนะครับ Tool number นะครับ ฟันนะครับ แล้วก็ apply ไป โอเค เลือกดอกที่หนึ่งเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเลือกดอกเสร็จแล้ว โมเดล ก็คือเน้นการแกะสลักที่ตัวโมเดลนะครับ ไล่ขอบไป material มันก็จะวิ่งกัดช่วงช่วงนอกกรอบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นแล้วก็กัดข้างนอกโมเดลเราด้วยเป็นกรอบนี้ช่วงนี้นะครับ จะกัดด้วย ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บปุ๊บลง นะครับ เวกเตอร์ก็วิ่งตามเส้นนะครับ เลเวล ก็อยู่ที่เลเวลหนึ่ง ดูตรงนี้นะครับเลเวลเราอาจจะมีหลายเลเวลนะครับ ชิ้นงานมีแกะหลายชั้น แต่ส่วนมากผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ในการแกะภาพนูนต่ำ boundary offset คือตัวนี้ จะให้กัดออกจากชิ้นงานคือขอบมันน่ะ ขอบตัวเนี้ยออกไปกี่มิลนะครับ ผมก็จะ ออกไปสัก ไม่เอาออกเลยดีกว่าเอาพอดี Machine เอา เขียนว่าอะไร allowance เหรอ ก็คือการเผื่อ เรากัดหยาบใช่ไหมครับเราก็จะยังไม่ถึงผิวมันเราก็จะให้เผื่อ เอ้ยเขาเรียกอะไร ให้เหลือ ผิวไว้ให้ดอกกัดละเอียดกัดนะครับสักมิลหนึ่งเอ้ย ศูนย์จุดห้า มิลก็พอนะครับ ที่เหลือก็เป็นการ กัดแนวแนว x แนว y อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ ผมมาเลือกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวตั้งชื่อก่อน L P K P หนึ่ง ตั้งอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็กด calculate ก็จะได้มาแล้วนะครับ สำหรับการกัดหยาบการออกแคมนะครับ อันนี้จะพรีวิวดูนะครับ ทิศทางการกัด เครื่องก็จะทำการกัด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  กัดรอบที่หนึ่งรอบที่สอง อันนี้ลึกลึกครั้งแรกสามมิล ลึกครั้งที่สองเป็นหกมิล โมเดลเราลึกสิบหกมิลนะครับ ลึกครั้งที่สาม เก้ามิล นี่ความลึกเก้ามิล อ่าเสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นรูปนี้มานะครับ ดอกต่อไป step ต่อไปก็คือเราโอเคละ เราจะ save เป็น G code ออกมานะครับ save toolpath มันมีให้เลือกหลายมากเลยนะครับตามยี่ห้อเครื่องแต่ที่มาตรฐานก็คือ G code เอ็ม เอ็ม มิลลิเมตรนะครับ dot tab ดอกเป็นมิล ตั้งชื่อ พี เค พี หนึ่ง save ก็อยู่ที่เพื่อนๆเดี๋ยวผม save ไว้ ตรงไหนดี ได้ดีก็แล้วกันนะครับ ไฟล์หลวงพ่อนะ เสร็จไปแล้วดอกที่หนึ่ง ทีนี้ เราก็กลับมา โค้ด กลับมาอีกดอกหนึ่งนะครับก็จะเป็น ดอกนี้ finish นะครับ select เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมใช้ดอก อ่า taper นะครับ ball nose สั่งซื้อใน ออนไลน์ทั่วไปมีขายนะครับดอกประมาณสองร้อย เดี๋ยวไป edit ดูดีกว่า edit มันก็จะตัวนี้นะครับแกน สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า scale angle ก็คือความเฉียงนะครับ หกจุดสอง อ่า หัวหัว ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า มิลรัศมีนะครับ แล้วก็ Step over ผมกินที่ แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวตั้งใหม่ดีกว่า หกสิบ ให้มันละเอียดละเอียดหน่อยนะฮะ ยิ่งน้อยยิ่งละเอียดนะครับ Fillet อันนี้ผมวิ่งเร็วหน่อยนะครับ สองฟันนะครับ two number โอเค ทีนี้ ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้กินวน กินวนอย่างนี้นะครับ เป็นวงกลมออกไป มันจะได้ตัดกับของเก่าที่ที่วิ่งขวางอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะกินวนงานก็จะละเอียดขึ้นนะครับ วนซ้ายวนขวา เดี๋ยวอันนี้ก็จะตั้งชื่อ พี เค พี สอง เดี๋ยวเราจะทำการ calculate คำนวณเลยนะครับ G code นี่สีฟ้าคือทิศทางการเดินนะครับ มันจะเดินต่อจากของเก่าเลย แล้วก็กด preview ดู เขาก็จะวิ่งกลางออกไปอย่างนี้นะครับ สงสัยคลิปนี้จะยาวไปก็จะต่ออีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปการเอาไฟล์ G code เข้าเครื่องเลยนะครับ เพื่อนๆก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทีนี้ พอเราคิดว่าโอเคแล้วเราก็ เดี๋ยวเร่งมาเลย เสร็จเป็นรูปนี้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวลองเช็คเวลาดูหน่อยว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เผื่อมันนานไปนะครับ หนึ่งชั่วโมง ดอกแรก หนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาที ดอกที่สอง หนึ่งชั่วโมง เกือบสองชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ <coughs> ก็ถือว่านานอยู่นะครับ เป็นงานละเอียดนะครับ ชิ้นหนึ่งอาจใช้เวลารวมๆเกือบสามชั่วโมงในการทำนะครับ ไฟล์ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมเซฟ G code ไฟล์ที่สอง เนี่ย พี เค พี ทู เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง ตอนแรกว่าจะห้านาทีก็เสร็จนะ แต่ก็ไม่น่าจะยากนะครับ เกินไป ทุกไฟล์ก็ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไฟล์ G code เรากันนะครับ มันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไง เมื่อกี้ พี เค พี นะ อ๋อ นี่ มันจะเป็นนามสกุล .tab นะครับ ถ้าคลิกเข้าไปดู ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ที่ว่า G code คือ อะไรยังไงนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็จะอ่าน ที หนึ่ง เอ็ม หก ก็เปิดเครื่อง ที สิบเจ็ด ก็แนวระนาบนะครับ จี ศูนย์ ก็คือวิ่งเร็ว แซด สิบห้า ดอกมันจะยกที่ สิบห้า มิลนะครับ ไปที่ เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ แล้วก็ เอส สองสองศูนย์ศูนย์ ก็คือ ก็คือความเร็วอ่ะ ความเร็ว spindle นะครับ เครื่องก็จะสั่ง วิ่งไปจุด x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ z เท่าไหร่นะครับ z ลบสามนะครับ ก็คือกินครั้งแรก สาม มิล feed จะวิ่งที่ แปดร้อย ก่อนนะครับ แล้วค่อยวิ่งเร็วขึ้นที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ไปไอ้ประมาณนี้จนสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นพันๆบรรทัดเลยนะครับคำสั่งมัน ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปต่อต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆทำใช้ เอ ไอ นะครับ เพื่อนๆในการทำรูปพวกนี้เพื่อนๆมีรูปอะไรก็สามารถ ทำเองได้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องไปซื้อหรือว่าหัดเขียนก็ได้หรือว่าใช้ เอ ไอ ช่วยก็ได้นะครับ ก็จะมีพร้อมให้เพื่อนๆนะครับ ในการ คำสั่งนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะครับ จะเป็นพร้อม คลิกเข้าไปใน ChatGPT แล้วก็ ใส่รูปเข้าไปแล้วก็อยากได้เป็น เอ่อเวกเตอร์อยากได้เป็นตัวหนังสืออยาก vector from photo นะครับ อยากได้ไฟล์ เอส ที แอล มาเลย หรือว่าอยากได้เป็นภาพขาวดำในการทำ โมเดลต่อไปนะครับ เพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะยาวเกินไปแล้ว ก็จะเป็นคลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆเอาไฟล์ G code เข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ทำการกัด ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ